สองสามต้นฝั่งนี้ก็ ทำการตัดไปหมดแล้วนะครับ ผมกลัวคลิปวิดีโอนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ต้นอ่าหมากนะครับหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ ที่ตัดไปนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นต้นนี้พอต้นนี้มันจะใกล้กับ
โค่นตายแล้วกันนี่
อ่าชายคาบ้าน
โค่นมันผุแล้ว
เยอะมากครับ แล้วก็โคนบริเวณโคนยางพารานี่คือ จะ
นี่ผุผุแล้วเนี่ย
ผุมาแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครับถ้ารออีกนานๆนะครับ คืออาจจะทับบ้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กใต้พาลุยนะครับ วันนี้ ก็ผมก็ยังไม่ได้เข้าป่าเช่นเคยนะครับ เพราะว่า อากาศช่วงนี้ฝั่งโซนภาคใต้พายุเข้านะครับ ก็เลยไม่ได้ไป แต่วันนี้ผมจะมาทำคลิปในการโค่นไม้ เราไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าแบบนั้นนะครับ คือโค่นไม้ยางนะครับ นี่บริเวณด้านหลังผมเนี่ยนะ คือมันอยู่ใกล้กับอ่าชายคาบ้านนะครับ คือมันทำให้อันตราย ก็เดี๋ยว เราจะไปดูฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นมันจะอันตรายกว่านะครับ เพราะว่า ต้นต้นยางนะต้นยางพาราเนี่ย มันจะเอ็นไปที่ชายคาบ้านเยอะมากนะฝั่งข้างหลังเดี๋ยวไปดูกันครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจในช่องผมมาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เช็คความ สมบูรณ์ของเครื่องก่อนครับ นี่ เลยนะครับ มาเลยไหมผมดึงเลยไหม
เลยกัน
เอาเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะจะไปดึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังดึงนะครับ เอาเอา มาแล้วนะครับ โอเคครับร่วงแล้วครับ จะผมจะดึงกันมาฝั่งนี้นะครับแต่มันไปฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับตอนนี้ล่วงไปหนึ่งแล้วนะครับ อืมดูมือครับ ต้องเอาเอาผ้าวินนะครับเดี๋ยวรอบหลัง โดนอ่าต้นต้นลองกองไปนิดนึงนะครับ โดนไปนิดนึงครับ ก็ดีกว่าตกบนชายคาบ้านนะครับ นี่ครับ มันไม่ลงไม่พ้นไหมเนาะ โอเคครับผม จบครับ เรียบร้อย
อะไร
เสร็จ
ฟังไว้ก่อนกันก่อยก่อยบ้องมาเช้าด้วย
อ่าเราจะ พี่แกก็จะหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนพรุ่งนี้นะครับ คือวันนี้แค่เอา ต้นไม้ ลงพื้นอย่างเดียวนะครับ ก็เสร็จไปหนึ่งต้นนะครับ ก็ ต้นยางที่เราตัดไปคือเอาไป ขายได้นะครับโลอะไรเลยพี่เนี่ย
บาทห้าสิบตังค์
อ่ากิโลละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
เอาไปขายไม่ฟืน
เอาไปขายเป็นไม้ฟืนนะครับ ก็ดีกว่าเราหั่นทิ้งอย่างเดียวนะหั่นหั่นทิ้งเปล่าๆนะครับก็เลย ขายก็ได้ด้วยนะครับ
ต้องเสียไปที่ถึงด้านนู้นแล้ว
โอเคผมจะเอาเชือกไป ดึงอีกต้นหนึ่งครับ ที่หลังคาบ้านนะก็เลยตัดออกซะก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้พายุก็ แรงกันด้วยนะฮะที่ภาคใต้
ตอนตอนนี้มันตายแล้วครับแล้วมันปุ
ต้นนี้มันมันมันตายแล้วนะครับ มันก็ผุ หมดตั้งต้นแล้วนะครับใบใบไม่มีแล้วนะครับใบของเขาอะต้นยางต้นนี้นะ ก็ตัดต้นนี้ด้วย แล้วก็ต้นหมากต้นนี้นะฮะ หลายต้นอยู่นะครับวันนี้ อาจจะยาวสักหน่อยนะครับคลิปวิดีโอ แต่ผมก็จะให้ดูแบบ ทุกต้นนะครับ นี่เมื่อกี้ผมดึงครับเป็นรอยแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปผมต้องเอาผ้ามา มา พันมือไว้นะครับกัน เชือกมันกินมือนะฮะ อันกิ่งอันฮักเลยอะเบอ กิ่งจะเป็นวัวไปนี่กัน เหลือต้นยางนี่ก่อนใช่ไหมเดี๋ยว
นั้น
โอเค เราจะทำการเลื่อย ต้นที่มันตายแล้วนะครับ ต้นยางพารานะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอาผ้ามาก่อนนะฮะ
ต้องถ้ากิ่งกิ่งม่วงไปติดติดให้ตัวครับ
เพราะว่ากิ่งกิ่งมะม่วงเขา ขวางอ่ะทางลงมาฝั่งนี้นะครับ มีน้องหมาด้วยนะฮะ อันนี้ชื่อ น้องแหม่งนะแหม่ง ลง สองตัวแล้วครับของพี่เขา นี่ครับ <laughs> น่ารักครับ <laughs> นี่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  แข่งกันคอเลยนะครับ ไม่ไปไหนด้วยครับ <laughs> อืม น้องหมาก็มาเฝ้านะครับ กลัวจะร่วงทับใส่น้องหมานะ นี่ก็ปลูกบริเวณต้นนี้นะครับ ผมก็จะใช้แรง คุมแบบนี้ ใกล้แล้วนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียว
ติดติดติดจริงไหม เอาเลย
ไม้มันทุกนะ ต้องวิ่งหนีก่อนครับ แต่ก็มาไม่ถึงหรอก มาก็บริเวณนี้นะ โอเคครับร่วงไปสอง
มีอีกสองต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงนะครับอีกสองนะฮะ
มะม่วงป่า
มะม่วงป่า ต้นมะม่วงอีกต้นนึงรู้สึกว่าจะเอ็นกลับมานี่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งจะอยู่เอ็นกลับไปฝั่งนี้ เดี๋ยวต้องเอาน่าจะเอาต้นนี้ก่อน
นักเหรอนะ
ติดยากนะเครื่องทำลิตรนะครับ อันนี้ผมวินไปแบบนี้เลยนะครับรอบนี้ กันเชือกนี้มันเป็นผ้า มาแล้วครับ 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 อืม เรียบร้อยนะครับ สองสามต้นฝั่งนี้ก็ ทำการตัดไปหมดแล้วนะครับ ผมกลัวคลิปวิดีโอนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ต้นอ่าหมากนะครับหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ ที่ตัดไปนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นต้นนี้เพราะต้นนี้มันจะใกล้กับ
โคนตายแล้ววะนี่
อ่าชายคาบ้าน
โคนมันผุแล้ว
เยอะมากครับ แล้วก็โคนบริเวณโคนยางพารานี่คือ จะ
นี่ผุผุแล้วเนี่ย
ผุมาแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครับถ้ารออีกนานๆนะครับ คืออาจจะทับบ้านได้เลยนะครับ อ่าพี่เนกก็ทำการบากไม้นะครับ ให้มันร่วงลงมาฝั่งนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไม่รู้วิน ครับ โดนไปฮิตมา เกือบไปนะครับ ดีนะครับที่ไม่ร่วงใส่หลังคานะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ทุกอย่างคือโอเคหมดแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็หั่นเป็น เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ